ดวงชะตารายวันวันที่14สิงหาคม2568คำทํานายสําหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์ภาพรวมวันนี้เป็นวันที่ต้องใช้ความอดทนและรอบคอบในการดำเนินชีวิตแม้จะมีพลังงานแห่งการเติบโตและการเริ่มต้นใหม่จากจันทร์ข้านขึ้นแต่ด้วยอิทธิพลของดาวพุธท,ที่โครจรเข้าใกล้ดวงอาทิตย์และเป็นวันอุบาทหรืออุบาสน ทำให้ต้องระมัดระวังเรื่องการสื่อสารและความเข้าใจผิดเป็นพิเศษควรทำอะไรด้วยความใจเย็นและไม่รีบร้อนการงานการงานอาจมีเรื่องให้ต้องตัดสินใจหรือแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าควรใช้เหตุผลและวิจารณญาณในการพิจารณาสิ่งต่างๆการติดต่อประสานงานอาจไม่ราบรื่นเท่าที่ควรควรตรวจสอบข้อมูลให้ถี่ถ้วนก่อนดำเนินการใดๆการนำเสนอผลงานหรือการสอบสัมภาษณ์ ควรเตรียมตัวอย่างรอบคอบการงานเสริมเพิ่มเติมอาจมีเข้ามาแต่ต้องพิจารณาถึงความคุ้มค่าและความเสี่ยงการเงินการเงินยังคงทรงตัวมีรายรับเข้ามาตามปกติแต่ก็มีแนวโน้มที่จะมีรายจ่ายที่ไม่คาดคิดเข้ามาเช่นกันควรบริหารจัดการเงินอย่างรัดกุมและหลีกเลี่ยงการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงหากมีการติดต่อเจรจาด้านการเงิน ควรใช้ความรอบคอบและใจเย็นความรักคนโสดมีโอกาสได้เจอคนใหม่ๆที่น่าสนใจแต่ความสัมพันธ์อาจยังไม่ชัดเจนหรือมีเรื่องให้ต้องคิดมากควรใช้เวลาในการศึกษาดูใจกันไปก่อนอย่าเพิ่งคาดหวังมากเกินไปคนมีคู่ความสัมพันธ์ยังคงราบรื่นแต่คนระวังเรื่องคำพูดหรือการกระทำที่อาจทำให้คนรักเข้าใจผิด ควรเปิดใจพูดคุยและแสดงความรักความเข้าใจต่อกันอย่างสม่ำเสมอสุขภาพสุขภาพกายโดยรวมแข็งแรงดีแต่ควรระวังเรื่องความเครียดจากการทำงานหรือเรื่องส่วนตัวที่อาจส่งผลต่อสุขภาพจิตใจทำให้รู้สึกหดหู่หรือน้อยใจได้ง่ายควรหาเวลาพักผ่อนให้เพียงพอและทำกิจกรรมที่ช่วยผ่อนคลายความตึงเครียดเช่นการฟังเพลงการอ่านหนังสือหรือการออกกำลังกายเบาๆ อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติมอุปสรรคที่อาจพบคือความล่าช้าในการติดต่อประสานงานการสื่อสารที่คลาดเคลื่อนและความไม่แน่นอนในบางเรื่องควรเตรียมแผนสำรองและพร้อมรับมือกับสถานการณ์ที่ไม่คาดฝันหลีกเลี่ยงการตัดสินใจเรื่องสำคัญภายใต้อารมณ์ชั่ววูบคำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไขกับปัญหาและอุปสรรคที่พบด้านการงานและการกระทำเน้นการสื่อสารที่ชัดเจนและรัดก,กุม ตรวจสอบข้อมูลซ้ำสองก่อนดำเนินการใดๆหากต้องนำเสนอผลงานหรือเจรจาควรเตรียมข้อมูลให้แน่นและมั่นใจในตนเองด้านการเงินวางแผนการเงินอย่างรอบคอบทำบัญชีรายรับรายจ่ายและหลีกเลี่ยงการใช้ใจ่ายฟุ่มเฟือยหากมีโอกาสในการลงทุนให้ศึกษาข้อมูลอย่างละเอียดและปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนตัดสินใจด้านความรักให้ความสำคัญกับการสื่อสารที่เปิดเผยและจริงใจ หากมีเรื่องไม่สบายใจให้รีบพูดคุยกันเพื่อคลี่คลายความเข้าใจผิดอย่าปล่อยให้ปัญหาเล็กๆน้อยๆค้างคาด้านสุขภาพจัดการความเครียดด้วยการพักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกายสม่ำเสมอและหากิจกรรมที่ช่วยให้จิตใจสงบและผ่อนคลายเช่นการฝึกสมาธิหรือการใช้เวลากับธรรมชาติ